สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยกับ Maxtime Channel วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับของโครงการคนละครึ่งเฟสที่2นะครับรัฐบาลจ่ายให้ 3,500 บาท โครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนกันในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ หลังจากที่เฟสที่1นะครับได้รับความสนใจจากประชาชนไปอย่างมาก สำหรับผมเองนะครับก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่1ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปเรามาดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส2กันดีกว่านะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับก็จะมีการเพิ่มวงเงินนะครับจากเดิม 3,000 บาทเป็น 3,500 บาทนะครับแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ เงื่อนไขนะครับก็จะมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเพิ่มเติมอีก จำนวน 5 ล้านคนนะครับ ก็ได้รับเงินคนละ 3,500 บาทนะครับเพิ่มเติมจากเดิม 500 บาทนะครับจากเฟสที่ 1สำหรับผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ในรอบแรกนะครับก็สามารถที่จะกลับมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เฟส2ในระยะที่ 2 ได้นะครับโดย จะมีการกำหนดให้มีการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งระยะที่1นะครับ ระยะที่ 2 ก็จะได้วงเงินเพิ่มอีกคนละ 500 บาทนะครับ โดยจะขยายระยะเวลาใช้เงินนะครับไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 สำหรับใครนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนอยู่นะครับก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับระยะที่ 2 หรือว่าเฟส 2 ได้นะครับ โดยจะมีการเพิ่มวงเงินนะครับในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจำนวน 500 บาท รวม 3 เดือนนะครับคือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถึงแม้ว่า คนที่ถือบัตรคนจนนะครับไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส2ได้นะครับก็จะมีเงินเพิ่มเติมให้คนละ500 บาท รวมถึง 3 เดือนนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชดเชยไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่พลาดในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส1ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนนะครับก็มีการใช้จ่ายกันอย่างสนุกสนานนะครับ ต่อไปเฟส2นะครับวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ2563ที่ถึงนี้นะครับก็อย่าพลาดนะครับลงทะเบียนกันได้เลย โดยสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์นะครับ พิมพ์คำว่าคนละครึ่ง .com นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เข้าสู่เว็บไซต์ในการลงทะเบียนได้เลยนะครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ
Bright smile on now.
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Me in the dark, don't won't get.